เดี๋ยวแป๊บอ้าว โอ้เอวามาทำอะไรเนี่ยเห็นยัง
แล้ว
เห็นนกยัง
แล้ว
นกอะไรนกอะไรนกอะไร
ไม่หรือเอวาตั้งชื่อไว้มาแล้ว
ชื่อ
นก นก
นกอะไร
นก นกฟิง
นกฟุ้งฟิ้ง
ใช่
เนี่ยทำไมมันร้องกระแตเต้เวทกระแตเต้เวท
อ๋ออันนั้นมันช่องที่ด่องแดด
อ๋อดิ้งดองแดดเหรอ
ใช่
ไหนลองส่องดูใหม่สิว่ามันอยู่ตรงไหน
<laughs> มันอยู่ไกลๆมากเลยมันอยู่ตรง วัด น่นน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหูนโอ้ ในวามองเห็นชัดไหม
ชัดมาก
เนี่ย โอ้มันชื่อมันชื่อนกอะไรนะ
นกฟุ้งฟิง
นกฟุ้งฟิ้ง เอ๊ะนั่นมันร้องแต่แต่เวทแต่แต่เวท
โอ้ย
ฮะ
มันคือนกแต่ใต้วัด
เหรอ
ใช
อื่ ม
แต่มันก็ชื่อนกฟุ้งฟิงไง
อ๋อ นกฟุ้งฟิ้งสีอะไร
สี ดำ
สีดำโอ้
มันจะออกลายใหม่นิดนึงปากมันจะสีส้ม
เอาปากสีส้ม
แล้วตัวมันจะสีดำ
ตัว ตัวสีดำอ๋ออ่าดูใหม่ที่อยู่ป่ะ
อยู่อยู่อยู่
ไหน
มันไปไหนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อ
มัน มัน มันไม่เห็นอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อหายใหม่
อืม